สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับค่าป่วยการเดือนพฤศจิกายนหกสี่นะครับยอดรับยอดจ่ายในเดือนนี้ เงินจะโอนเข้าบัญชีพี่น้องอสสอสม หนึ่งพัน บาทนะครับในวันที่สิบห้าธันวาคมหกสี่นะครับสำหรับ ยอดรับนะครับและก็ยอดจ่ายนะครับเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ ท่านที่สมัครเป็นสมาชิก ฌกสอสมท่านก็จะมียอดจ่ายสองร้อยห้าสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นะครับเพราะว่าอสมของเราเสียชีวิตห้าร้อยห้ารายนะครับจำนวน เงินสงเคราะห์นะครับเป็นยอดรับที่ทายาทจะได้รับโดยประมาณนะครับ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทเพราะว่าตอนนี้ เรามีสมาชิกทั้งสิ้น แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสิบ คนนะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยสิบ คนนะครับจึงแจ้งให้พี่น้องอสสอสมทราบโดยทั่วกันนะครับพี่น้องครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับ ท่านก็จะได้รับข่าวสารอย่างรวดเร็วและก็ทันท่วงทีครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ